สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งอีซูซุบุรีรัมย์ค่ะ
พี่เปิ้ลและน้องหนึ่งอะค่ะประจำอยู่ที่อีซูซุบุรีรัมย์นะคะสาขานอกเมืองนะคะอยู่ใกล้กับห้างโรบินสันบุรีรัมย์นะคะบนถนนบุรีรัมย์นางรองค่ะพี่เปิ้ลขายรถใหญ่รถบรรทุกค่ะส่วนน้องหนึ่ง
ขายรถเล็กอีซูซุทุกประเภทเลยนะคะ
ท่านใดนะคะที่ผ่านมาบนถนนบุรีรัมย์นางรองนะคะแวะเข้ามาหาเราสองคนได้ค่ะสนใจรถเล็กก็จะมีน้องหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะคอยให้คำปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียวรถอะไรคะน้องหนึ่ง
ตัว Space Cab Cab 4นะคะหรือว่าตัว7ที่นั่ง MU-X ที่มาใหม่ล่าสุดก็มีให้ทุกท่านนะคะเข้ามาชมได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีแคมเปญดีๆในส่วนของรถเล็กด้วยถูกไหมคะน้องหนึ่ง
ใช่ค่ะของเราเนี่ยก็จะดาวได้ตั้งแต่ 5% เลยนะคะลูกค้าทุกอาชีพนะคะสามารถเป็นเจ้าของรถอีซูซุได้ง่ายๆเลยนะคะเข้ามาปรึกษาเราได้นะคะเรายินดีให้บริการทั้งรถเล็กและก็รถใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนก็มาแนะนำตัวเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะขอฝากเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ โอเคไหมคะ อุ้ยน้องหนึ่งพอดีพี่เปิ้ลเป็นคนหลายใจค่ะพี่เปิ้ลขอฝากเบอร์โทรไว้ตรงนี้เลยนะคะโทรหาพี่เปิ้ลได้ที่เบอร์0815543421ค่ะ
ส่วนของน้องหนึ่งนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 0827505701 นะคะ
โอเคงั้นเราไปจริงแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ